พี่น้องหลังจากที่สาวหม่องไทยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งลมแห้งแห้งแล้วค่ะ โอ้ยพี่น้องมึง เนมไม่เห็นกกใหม่ได้ค่ะของจริงลมแห้งพี่น้องสาวหม่องลียุกระทอมนี่ พี่น้องเบิ้งน้ำในให้นาค่ะ น้ำให้นาขาวโพ้นไปเบิดแล้วพี่น้องเบิ้งลมก็แห้งนั่นแหละค่ะสาวหม่องลีอยู่ข้างหลังของน้ำก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งกัน สวัสดีค่ะพี่น้องฝนตกอีกแล้วค่ะ บรรยากาศทงไฮทงนาเดี๋ยวตกอีกรอบนึงเดี๋ยวสาวหม่องกะ สิ ได้ไถนาแล้วค่ะหลังจากแต่งหัวคะน้าไว้เนาะ นี่ บ่ได้หดพริกพอดีพี่น้องเอ้ยฝนตก บรรยากาศยุทงยุทธา กำลังเริ่มตกค่ะนี่ น้ำก็ไหล หางลิ้นจากไส้แองอยู่ กำลังตกพอดี โอ้ฝนตกมาเย็นเย็นเย็นชุ่มช่ำพี่น้องบรรยากาศดีแห้งจ้า ตกแห้งๆแน่นอนจะได้จับเอื้อง โอ้ยอยู่กับเสียงฝนเย็นเย็นพี่น้องหลังจากฮอนหลายกังเว้นนี่ฝนตกลงมาให้ ผู้ไถให้ไถนากระไถวุ่นๆอยู่หันละค่ะ
เราทางเนี่ย นี่ลอง
ฝนตกแห้งเติบอยู่ค่ะพี่น้องคุณนะ ตกงามตกดีค่ะบ่มีลมดอกพี่น้อง บรรยากาศยุทง
เดี๋ยวมันจะได้ขึ้นว่า
โอ้ฝนเย็นดีค่ะ เริ่มแห้งแล้วค่ะเริ่มมีลมหน่อยหนึ่ง อันนี้ห้องน้ำยุทงนะพี่น้องสาวหมองเอาสังกะสีออมไว้ซื่อๆค่ะเฮ็ดแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องยุทงยุทธาเนาะไปเฮ็ดแบบเรียบง่าย กับบรรยากาศฝนตกมื้อนี้โอ้ยชุ่มช่ำเย็นดีหลายพี่น้องเอ้ยบ้านพี่น้องเป็นจังได คอมเมนต์มาบอกสาวหม่องน้ำแน่เด้อค่ะฝนตกบ่บ้านพี่น้อง บ้านสาวหม่องอำเภอลำปลายมาศตำบลตลาดโพ จังหวัดบุรีรัมย์เด้อค่ะ ฝนตกเด้อพี่น้อง อยู่ตำบลตลาดโพเด้อค่ะ น้ำนะเฮนะก็เริ่มหงแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวน้ำหล่นแอ่งแล้วคุณนะพี่น้อง เดี๋ยวจะตรงใส่อันนี้ก่อน นี่ค่ะเอานี่ตรงใส่อีกแอ่งหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงใส่ให้มันไหลใส่แอ่งให้มันเต็ม ใส่ถังเขียว ตกมาแห้งๆเด้อโอ้ยพริกเหี่ยวพอดีพี่น้องแดดฮ้อนหลาย ซุ่มพริกพอดีค่ะบ่ได้หดพริก กลับมาฝากกระทอมพี่น้องกะยังตกอยู่เด้อค่ะ น้ำเต็มเดินหนากระทอมเลยพี่น้อง น้ำหงค่ะคุณนะ เขียดออกได้ปะเนี่ยค่ะไตกบไตเขียด กระโตกแห้งเติบอยู่ค่ะ พี่น้องหลังจากที่สมองไทยอัปเดตให้พี่น้องเบื้องลมแห้งแห้งแล้วค่ะเป็นลมพายุเด้อพี่น้องลมแห้งคักค่ะ โอ้ยสาวหมองลียุไตกระทอมค่ะพี่น้อง เป็นตะยานหลาย โอ้ยพี่น้องมั้ง เนมไม่เห็นกกใหม่ได้ค่ะของจริงล้มแห้งพี่น้องสาวหมองลียุกระทอมนี่ ตะยานหลายค่ะ โอ้ยเสียงฟ้าเลยพี่น้อง เป็นตะยานหลายค่ะ ล้มแห้งหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ ค่ะตัดมาเบิ้งตอนนี้เนาะพี่น้องฝนก็ตกได้เกือบจะชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะได้ประมาณ50 นาทีแล้วพี่น้องตกตั้งแต่ อันบ่าย4 โมงตอนนี้ก็5 โมง 5 โมง 25แล้วพี่น้อง25 26แล้วนาทีแล้วค่ะ เบิ้งพี่น้องฝนตกเกือบจะชั่วโมงแล้วพี่น้องก็ยังแห้งอยู่เด้อค่ะพุ่นนะ พี่น้องเบิ้งน้ำในนาค่ะ น้ำให้น้าขาวโพ้นไปเบิดแล้วพี่น้องเบิ้งล้มไปแห้งนี่แหละค่ะสาวหมองลีอยู่ข้างหลังของน้ำก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งกัน แต่ว่าสาวหมองก็ปิดสัญญาณปิดสิ่งอหย่างใบเบิดแล้วเด้อค่ะที่ท้ายพี่น้องเบิ้งนี่เนาะ อุ้ยพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้า เบิ้งฝนเบิ้งฝนพี่น้องเอ้ย ลมแห้งคักพี่น้องทั้งฝนทั้งลม โอ้ย แต่ว่าตกก็ดีคือกันค่ะ แต่สาวหม่องบ่อยากให้ลมพี่น้อง ย้านลม พุ้นนะ น้ำในไฮ่นา มื้อนี้ละสิได้ไต่กบไต่อึ่งอะค่ะ คลิปนี้ต่อจากคลิปหว่างนั่นเด้อพี่น้อง หว่างบ่าย ต่อจากคลิปหว่างบ่าย 4 โมง แต่สาวหม่องก็เอามาตัดต่อรวมกัน เก็บภาพฟิวตั้งแต่เริ่มตกครั้งแรก จนถึงตกแฮงๆ จะน้ำในนาขาวภาพแบบนี้แล้วพี่น้อง สาวหม่องก็เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะ คือสิบ่ทันได้เซาตกง่ายดอกค่ะพี่น้อง กะคลิปนี้สาวหม่องกะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวจั่งใดกะสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ คลิปนี้สาวหม่องกะปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อค่ะ